22
เอาพี่อายุ22แล้วเหรอ
22
แล้วนายอายุเท่าไหร่เนี่ยทำไม22แล้วทำไมตกใจจังเลย
ผมอายุ14ครับ
จริงปะน่ะ
จริง
เออไปเสียงดูผู้ใหญ่จังวะ
วันนี้ผมเพิ่งไปโรงเรียนมาเอง วันนี้ผมเพิ่งไปเรียนมา
เขาไม่ได้เรียนออนไลน์เหรอ
ยังมีตัวช็อต
มาแล้วมาแล้ว
นั่นไง เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อย่าตึง
เอ้
เออ
ยมีตัวช้า
เอาแล้วมันดาวแล้ว
เออ
ซ้ำซ้ำมันซ้ำเออ
เออ ผมลากเลยผมลากเลย
มาโถคนเล่นไม่เป็นมาซ่าน
ให้เป็นประโยชน์ วะ
ไหนก็ลงนั่นแหละ
อุ้ย ทำไมผมอยู่เบอร์สองอ่ะแสดงว่าเบอร์หนึ่งเขาต้องเก่งเหรอสิใช่ไหมอ่ะ
ตุ่มเสียบปุ๊บเราก็หนีเลย
เบอร์หนึ่งเขาอยู่ตั้งเบอร์หนึ่งอ่ะเขาต้องเก่งแน่เลย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันเรียงจากอะไรชื่อหรืออะไร
เอาหรอผมไม่รู้อะเนี่ยมันต้องเก่งอะสิเพราะเขาอยู่เบอร์หนึ่งอ่ะผมอยู่เบอร์สอง แสดงว่า
ก็ปรมาจารย์แล้วนี่ก็ถือว่าแรงสูงอยู่นะ
ผมอ่ะ ไม่รู้อ่ะผมเล่นของพี่อ่ะ
แบะเราด้วยนะ
ฮะ <laughs> เบอร์ไหนอ่ะ
แบะแบะ
ในจังหวะนี้
แบะเราด้วย
<laughs>
ว่าปะนะ
ลงเลยครับมาลงเลยเฮ้ยเฮ้ยมีตัว
ไม่มี มีคนบินมา
มีตัวหน้าผม มีคนหน้าผ
เอาละยังไม่ทันอะไรเลย
ม
หาปืนก่อนจังหวะนี้
<laughs> ผมขอบวกก็ได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีตัวมาแล้ว
โอ้ยมันกระโดดอยู่ข้างบนนู้นแล้วอะ
มีตัวมาแล้ว มีตัวมาหน้าผม
ตรงไหนอะ
ตรงผมเลย
ข้างบนอะ
ใช่ใช่ใช่
กระโดดหยองหยองอยู่น่ะ
มีตัวมาหน้าผมแล้ว
รู้สึกว่าเมื่อกี้ดูรู้สึกว่าไม่มีตีแล้วนะ
โอ้โห เขาต้องเก่งแน่เลย <laughs> ผมต้องโดนยิงแน่ เฮ้ย
มีมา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 แล้ว
ผมมาแล้วเหรอ
มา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 
เฮ้ย เอาเลยไหมเอาเลยไหม <laughs> เอาเลยไหม
ไหนวะ
ผมพร้อมแล้วเฮ้ยไม่น่าเราผมหน้าผมเฮ้ยหน้าผมมีตัวหน้าผมอ่ะมันยิงผมด้วย
มันมาตัวเดียวป้าหรือว่า เอาละ ลุ้นเอาละว่าจะไปโดดใหม่
เอ๊ะ
ว้าหน้าข้างข้างตัวหนึ่ง
จะไปโดดใหม่หรือยังไง
อุ้ยดาวดาวมาดาวแล้วตัวหนึ่ง
โอเคโอเคอยู่ข้างบนข้างบน
ทำมันเลย
บนหลังคา
บนหัวบนหัว
เออผมซ้ำผมซ้ำบนหัวบนหัว
โอ้ยดาว
เออบนหัวตาย
ตัวอีตัวบนหลังคายิง
คนตัวที่จะขึ้นได้ไง
บนหัวดาวแล้วบนหัวดาวแล้ว เฮ้ย มันต้องมีตี้มันอยู่แน่เลย เอาเบอร์สี่ดาวแล้วเหรอ มันมีตัวอยู่ในบ้านนี้แน่เลย ผมอุ้ยมีตัวยิงเดี๋ยว
ดาวโดนตัวบน
โอเคโอเค
อุ้ยมีตัวยิงอุ้ยมาอยู่โล่งๆเลยแถวเบอร์สาม
หลังคา ยิงมันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บเหรียญเรา
อุ้ยมันตายแล้วใช่ไหม มันน่าจะตายแล้วนะมันขึ้นคิวแล้วอ่ะ
เอ้ย หมดยัง
น่าจะหมดแล้วนะ
ทุบหน่อย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบก่อนชุบก่อน เฮ้ยหน้าเรามีตัว นั่นมันตัวหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยมันไปหาเบอร์หนึ่งแล้ว มันไปหาเบอร์หนึ่งแล้ว
โหแล้วเราไม่มีเลือดด้วย
เออสวย
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ย
ทำมาเลย
เอา หมดแล้วใช่ไหม <laughs> หมดแล้วใช่ไหม
ต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะไม่งั้นในแบบ อยากหาเลือดก่อนไม่มีเลือด
เฮ้ยมีตัวมีตัวอุ้ยตายแล้ว อันนี้คือบอทหรือคนอะหมดแล้วมั้ง
ตายหมดยัง
น่าจะหมดแล้วมันตายแล้วอะ
นี่หมวกสามมาใครไม่มีหมวกสามเอาดิ
ไหนอะอันไหนหมวกสามอะ
เหลือให้บ้านนะบอทอ่ะ
แล้วหมวกผมสีฟ้าฟ้าหมวกอะไรอะ สีฟ้าหมวกอะไรอะ
หมวกสีฟ้าหมวกสองต้องเอาที่มันเหมือนกระถางต้นไม้อะ
อ๋ออันนี้เหรอ
แล้วเนี่ยหมดอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้หมวกสามใช่ไหม
หมวกที่เป็นกระถางตรงนั้นอะเป็นหมวกสามนะเก็บเลย
อ๋อผมเก็บแล้ว
อืมของจังหมดยังไง
โดดลงมาคือเพื่อนแยกกันเลยอะ
เอ้ยเพื่อนผมอยากบินอ่ะมันบินยังไงอ่ะเนี่ยผมโดดแล้วมันไม่บินไหนไหม
โอ้มันบินยากบินเย็นจะได้
ผมบินไม่เป็นอ่ะ
ไปเมืองข้างหน้ากัน
มันโดดยังไงอ่ะ
ตายแล้วเบอร์สาม
<laughs> ผมโดดไม่เป็นมันโดดยังไงอ่ะ
มี skill เลยป่ะเนี่ย
เฮ้ยบอทบอทบอท
เฮ้ยมีขอ
มีตัวมีตัว
บอท
ไหน
Marking target location.
ไหนไหน
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
กำลังแย่งบอล
ขอโอ้โห
อย่างโหด
บอทมันตายแล้ว
อย่างโหดลุมยิงเขา
<laughs> ผมอย่าโดดอ่ะโดดยังไงอ่ะเนี่ยผมโดดไม่ได้เลยบินไม่ได้ด้วย
กด
โดดสองครั้ง
กดสองครั้งไหม
อ๋อสองครั้งเหรอ อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ย
ก็ต้องแบบเป็นเนินสูงๆอ่ะมันถึงจะแบบ
ใช่ใช่
อ๋อ
บินได้
ใช่
เราไปไหนต่อดีอ่ะ ไปเมืองที่ผม mark ไหมอ่ะเมืองเนี้ ย
Marking target location.
ไปไปไป อะไรล่ะยังไม่ได้คิวเลย
<laughs>
ต้องวิ่งวิ่งไปที่แบบบ้านที่คนเยอะๆ
แล้วบ้านที่เราอยู่ตรงนี้ไม่เยอะหรอ บ้านนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
ไป เบอร์สองเราไปกัน
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะผมอยู่คนเดียวอะตอนเนี้ย
จะเอาคิวแบบไปด้วยกัน
เอาเดี๋ยวผมอยู่คนเดียวตอนเนี้ยอยู่คนเดียว
มีใครเจอคิวพิโก้บ้าง
ไหนไหนไหน ไปด้วย
โอ้โหพี่อยู่นู่นอ่ะผมอยู่ฝั่งนี้เลย
เออเดี๋ยวไปด้วย
<laughs>
โอเคโอเค22
เอาพี่อายุ22แล้วเหรอ
22
ถ้านายอายุเท่าไหร่เนี่ยทำไม22แล้วทำไมตกใจจังเลย
ผมอายุ14ครับ
จริงปะน่ะ
จริง
เออไปเสียงดูผู้ใหญ่จังวะ
วันนี้ผมเพิ่งไปโรงเรียนมาเอง
มา
วันนี้ผมเพิ่งไปเรียนมา
เขาไม่ได้เรียนออนไลน์เหรอ
เออ
ไม่นะบ้านผมอยู่แถวเชียงรายอ่ะมันไม่ได้เรียนออนไลน์
อยู่อำเภออะไรอยู่เชียงราย
อยู่เวียงป่าเป้าอ่ะ
จริงเหรอเราอยู่เชียงแสนอะ
อ๋อ เชียงแสนที่มันติดกับแม่น้ำโขงใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่เราไม่ได้อยู่บ้านนะตอนนี้เราอยู่ชลบุรี
อ้าวไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นมุกขำไว้ก่อนมันคือเรื่องจริง
นี่มีคน
ไหนไหนไหน
Marking target location.
ยิงกันมีตัวบินมา
เฮ้ยมีตัวบินมาบอดบอดบอด
ไหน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 
บอดบินมาแล้ว ที่ผมมาอะ เฮ้ยมีตัวมีตัวเฮ้ยฝั่งนี้มีคน ฝั่งนี้มีคน มีคนนะเนี่ยอุ้ยฝั่งนี้ก็มี
ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ที่หนึ่งเลย
ไป
Marking target location.
อุ้ย ฝั่งนี้ก็มีคน เฮ้ยไม่รู้จะกินใครเลยอ่ะ
เลิกกินไม่ถูกหรือเลือกให้เขายิงไม่ถูก
เออ
<laughs> อุ้ย
บนเขาต้องใช้สโคป
อุ้ยยิงไม่โดน
ไกลๆถึงจะมองเห็น
อุ้ยยิงไม่โดนอ่ะ มันยิงไม่โดนเลยอ่ะ ชาร์จเลยไหมอ่ะ
เบอร์สามบอกไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเก็บเอง
เออเดี๋ยวเก็บหมดเลยหมดตี้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เอ้า
Marking target location.
เอ้าเบอร์สามจะเอาแล้วเหรอ เบอร์สามจะชาร์จแล้วใช่ไหมอุ้ยเบอร์สามชาร์จแล้ว
มันมีตัวอยู่ในบ้านข้างหลังด้วยดิ
เบอร์สามชาร์จแล้ว
เบอร์สามเลยเบอร์หนึ่งดิ
เอาเนาะลืมผมลืมดู
โอ้โหแล้วตัวเองนี่วิ่งไปแบบไม่รอเพื่อนเลยนะ
เบอร์หนึ่ง
เออมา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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยมันอยู่ด้านนั้นเหรอ
เราต้องไปลุมยิงมัน
ผมบินขึ้นบนผมขึ้นบนผมขึ้นบน
ไปไปไป
อ้ามันเจอคน มันเจอคนคนบนนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยดาวตายแล้วตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง ตายแล้วตัวหนึ่ง
โหเต็มเลย
ตัวหลังต้นไม้ เอ้ยหมดปะเฮ้ยมีตัวด้านล่าง มีตัวด้านล่าง โอ้ยโอ้ยมีเพื่อนเหรอ ผมไม่รู้อ่ะผมยิงเพื่อนแล้ว
หลังต้นไม้ตายยังอ่ะ
ตายแล้วครับผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
โอ้โหตึงไม่ไหวอ่ะ ตึงผุดผุด
อุ้ยข้างเรามีตัว ข้างเรามีตัวเฮ้ยบน
บางตัวมันยิงอันนี้นะคาไกลด้วย
ข้างเรามีโทนอ่ะ
ตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว รู้ตัวอีกทีก็คือ
นี่อยู่บ้าน
Marking target
อ๋อตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยบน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 
location.
ว้ายปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตู
ไปตัวไปตัว
ชุบชุบชุบ
นี่อย่ามาลุมตรงนี้อย่ามาลุมตรงนี้เห็นบ้านข้างหน้าไหมตรงหน้าต่างอะโดนยิงแน่
อุ้ย ไหนอ่ะไหนอ่ะ ไหนอ่ะเฮ้ยผมโดนยิงไหมอ่ะ ว้าย
ฉันจะบ้าตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีตัวบนมีตัวบน มันมีตัวบนเฮ้ยผมโดนยิง
โอ้
เฮ้ยผมโดนยิง
โอ้ย
เฮ้ยมีตัวบนมีตัวบน โอ้ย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 มีตัวบนนะเนี่ย มีตัวบนอ่ะข้างก็มี
ๆไอตัวนี้มัน ไอตัวฝั่งเนี้ยมันสไนนะระวังห่วงกันนะ
ตรงไหนอ่ะโอ้ยมีตัวนี้ฝั่งนี้อ้ายผมโดนยิง
โอ้ยไหน
ว่าแล้ว
ผมโดนยิงผม
ไหนไหน
สไนนี่ตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจริงๆนะ
โดนยิง มันยิงคมมากเลยอ่ะ มันยิงคมมาก
เลือดลง
อย่า
เลยอ่ะ
อย่างเร็วอะ
ดิ
โคตรเจ็บอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยประตูพังอ้ายผมโดนยิงผมโดนยิงอ้าย
นี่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 
ประตูพังแล้วอ่ะ อุ้ยอ่ะด้านข้างก็มีผมไปแล้วอย่ายิงผมผมขอโทษ
เฮ้ยอย่าดิขำอยู่
มันยิงผมอ่ะ
ข้างๆด้วย ดาวดาวดาว
เออสวยสวย
อุ้ย
ระวังด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
ข้างมีตัวหนึ่งข้างมีตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ด้านข้างมีตัว
เจ็บอยู่เด้อ
ผมไปแล้วนะผมหนีแล้ว
เจ็บยิงโคตรเจ็บอ่ะ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ
เขาว่าสองสามตัว ที่มีไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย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 
เอาเพื่อนดาว
โอ้โหปืนรัวอะไรขนาดนั้นก่อน
เอาเพื่อน โอ้ยเพื่อนดาวหมดแล้วโอ้ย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  เพื่อนดาวหมดแล้วเหรอ มันยิงผมอ่ะ
หนีไปก่อนหนีไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเก็บเหรียญ
มันยิงผมไอ้ มันยิงผมมันยิงผม โอเคโอเค
โอ้โหแล้วมันใช้ปืนกลรัวแบบ
อุ้ยอุ้ยมันยิงผมอุ้ยอุ้ย มีบนตัวหนึ่ง โอ้โหยิงไม่โดนอ่ะ
ว้าวการโนสโคปนี้
อุ้ยอุ้ย โอ้โหยิงไม่โดนเลย ผมยิงไม่โดน
โนสโคปนี้
อาจจะเอาของพี่มาเล่นแล้วน่าจะของนายเองนี่แหละ น่าจะของนายเองนี่แหละ
<laughs> ของพี่ครับผมไม่ได้เล่นเลย
ระวังโดนหัว
เพราะว่าผมยิงใครไม่โดนเลยแต่ได้8
อุ้ย
คิวนะจ๊ะ
เอาหรอผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันยิงผมอุ้ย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 
ตอกแซกตอกแซกไปก่อนนะ
มันยิงแต่ผมอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันยิงแต่ผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันคงจะเอาปืนกลมารัวนายแล้วแหละ
อุ้ยโอ้ยมันยิงผม
ไม่ได้
ยิงประตูด้วยอุ้ยอุ้ย ว้ายมันยิงผม มันยิงผมอ่ะมันยิงแต่ผมด้วย
ตอนนี้บ้านอยู่ไหนเราจะเอาก้อนหินไปขว้างหลังคาบ้านนาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหี้ยประตูพังหมดแล้ว อุ้ยมีตัวบินมา มีตัวบินมา เฮ้ยมีตัวชาร์จผมแล้วเนี่ย
คือมันไม่ใช่ตีเดียวกันหรอมันไม่ยิงกันบ้างหรอทำไมมันลุมยิงแต่พวกเราอะ
มันจะชาร์จผมแล้ว ใช่ใช่มันยิงแต่ผมอ่ะ เฮ้ยมันมีตัวยิงแต่ผม อุ้ยโอ้ยอ้ายมันยิงผมเปียมันยิงผม <laughs> มันยิงผมอ่ะอ้า
โอ้ยมันโดนยิงจากตรงไหนอะแม่นมาก
มันยิงผมไปแล้ว เฮ้ย มันยิงแต่ผมอ่ะบ้านจะพังไหมอ่ะ
โอ้ยหมดแล้ว
เฮ้ยมีตัวชาร์จมีตัวชาร์จ
วิ่งไปแล้ว
มีตัวชาร์จ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไง เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
อย่าตึง
เอ้
เออ
ยมีตัวชาร์จ
เอาแล้วดาวแล้ว
เออ
ซ้ำซ้ำมันซ้ำเออ
เออ ผมลากเลยผม
มาโถ
เป็น
ลากเลย
คนเล่นไม่เป็นมาซ่าน
ประโยชน์ มาตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอามัน
เฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
ไงข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่แหละของจริงมัน
มันยิงผมอ่ะมันยิงผมอ่ะ มันยิงเต็มผมอ่ะ เลือดผมก็จะหมดแล้ว <laughs> ยาก็ยังหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยิงเต็มผมอ่ะ โอ้ยไม่มียาแล้วยาเหลือกล่องสุดท้าย
นั่นไงข้างหน้าข้างหน้ามันเก็บของพวกเราอยู่
อุ้ย
ตะโขบไกลเปล่ะ
อุ้ยมีตัวหนึ่ง
นั่นไงตรงต้นไม้อะ
เห็นแล้วเห็นแล้วผมยิงไม่โดนนะดิ
ตรงต้นไม้น่ะ
ผมยิงไม่โดนอ่ะ ผมยิงไม่โดนอ่ะ
โอ้โหยิงไปเถอะไม่เป็นไรหรอก แบบคนยิงไม่คมมาสั้น
อุ้ย อุ้ยโดนนี้นัดเดียวเอง อู้มันเล่นปืนอะไรวะเนี่ย
ก็ดีกว่าไม่โดน โอ้ยมีคนมีตัวเข้าวงมาอีกเยอะเลยอ่ะ
มันไม่ควร มา
อันนั้นมันเป็นอันนี้เปล่านินจาเปล่า
อุ้ยเจ็บเจ็บ ใช่ใช่ใช่มันเป็นนินจา
เออนินจา
มันเป็นนินจา
มันมีคนโหนมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
มีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
มันช็อตผมเหรอมันช็อตผมเหรอไม่เห็น อยู่ไหนอะผมไปละ
หลังต้นไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจยิงบ้าผมขอโทษใจยิง
เจ็บไม่ไหว โหเร็วมาก
กูขอโทษผมขอโทษ
เอาเอาละ
ผมขอโทษ อุ้ยเนี่ยผมอ่ะอุ้ยมีตัว
สองตัวแล้วเพื่อน
อุ้ยมีตัว มีตัว อุ้ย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 
สุดยอดจริงๆ
อุ้ย ว้ายมันยิงผม
เราไม่ได้ยินนายนะ
ว้ายมันยิงผมเนี่ยมันยิงผมมันยิงผมผมจะตายแล้วเออ
เออ
อันนี้คือตายแล้วใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะเพื่อนอันนี้คือผมตายแล้วใช่ไหม
ไอ้มาเก็บศพแหละ ตายแล้ว
โอ้ออกแล้วใช่ไหมโอเค
ออก ได้